สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตภาวะการเงินการลงทุนปัจจัยที่มีผลกระทบ รวมถึงเทรนด์สำหรับการลงทุนโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ uobkayhian Fund ค่ะ วันนี้จะมี สาม ประเด็นร้อนที่ต้องติดตามนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ Fed ที่คงอัตราดอกเบี้ยไว้นะคะ แล้วก็ถ้อยแถลงของโพเวลในการประชุมเมื่อคืนนี้นะคะ รวมถึง Dot Plot ด้วยนะคะ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของตัวเลข พี พี ไอ ของสหรัฐนะคะ แล้วก็คาดการณ์ Retail Sales ในวันนี้ค่ะส่วนประเด็นที่สามก็คือตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษนะคะ แล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าค่ะ จากผลการประชุมเมื่อคืนนี้นะคะ Fed มีมติที่จะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง in line กับที่ตลาดคาดไว้นะคะ หลังจากที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย สิบ ครั้งต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้อยแถลงมีความ mix ของข้อมูลนะคะ จากถ้อยแถลงของโพเวลที่ยังต้อง balance ระหว่างเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ ที่มีความเสี่ยงขาลงนะคะ โพเวลก็เลยบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังคงมีการขยายตัวนะคะ ภาคแรงงานยังคงแข็งแกร่ง และอัตราการว่างงานยังคงอยู่ในระดับต่ำ ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของระบบธนาคารก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่ว่าความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อสำหรับภาคธุรกิจ แล้วก็ครัวเรือนเนี่ย ซึ่งแน่นอนมันจะเวทน้ำหนักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การจ้างงาน แล้วก็เงินเฟ้อ ซึ่งอาจจะยังไม่ชัดเจนณตอนนี้นะคะ และเมื่อยังไม่ชัดเจนค่ะ ทำให้กรรมการทั้งหมดนะคะ ก็เลย concern ในเรื่องของความเสี่ยงของเงินเฟ้อเป็นหลักค่ะและจากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ โพเวลก็ได้มีการบ่งชี้ว่าเรื่องของการจะลดดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อเงินเฟ้อมีการลดลงอย่างมากนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีต่อจากนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีกรรมการท่านใดนะคะ ที่เขียนเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ค่ะ กรรมการเฟดค่ะ มีการวาง new projection นะคะ สำหรับเป้าหมายของเงินเฟ้อ จี ดี พี unemployment พี ซี อี แล้วก็ Core พี ซี อี นะคะ โดยมีการประเมินว่า เป้าหมายเงินเฟ้อระยะยาวที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็การจ้างงานจำนวนมากเนี่ยมีความเป็นไปได้ในระยะยาวนะคะ ดังนั้นการประชุมครั้งนี้ค่ะ จึงขอคงดอกเบี้ยไว้ก่อน เพื่อให้มีการตัดสินใจในข้อมูลของเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นก่อนการประชุมในเดือนกรกฎาคมค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ การใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวยังคงเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ และก็ในส่วนของภาคการเงินค่ะ โดย Fed จะทำ คิว ที ต่อเนื่องนะคะโดยการลดวงเงินเข้าซื้อ Treasury Security Agency Debt นะคะ แล้วก็ เอ็ม บี เอส ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะต้องจับตาข้อมูลทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญค่ะ ดังนั้นค่ะ Fed ก็เลยมีการวางเป้าหมายเรื่องของดอกเบี้ยระยะยาวไว้นะคะ ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีการปรับขึ้นของกรอบดอกเบี้ยจาก ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ dot point นั่นเองนะคะ ที่มีการชิปขึ้นจากระดับเดิมนะคะ มาที่ ห้าจุด หกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ long run เรื่องของอัตราการว่างงานนะคะ วางไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวค่ะ โดยในปีนี้ค่ะ มองว่าภาคแรงงานค่ะ ยังคงแข็งแกร่งจึงปรับลดลงจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน จี ดี พี ค่ะ long run ก็มองไว้ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และปีนี้จะมีการปรับขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ พี ซี อี ค่ะ ในระยะยาววางไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายนะคะ แต่ก็ปีนี้ก็มีการปรับลดลดลงมานะคะ จาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และก็ Core พี ซี อี ค่ะ ที่เชื่อว่าจะเร่งตัวขึ้นจากเดิมนะคะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าคณะกรรมการเนี่ยยังคงให้ความสนใจในอย่างมากในเรื่องของความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อค่ะ โดยภาพสรุปนะคะ Fed ก็คือยังมองเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งท่ามกลางเงินเฟ้อระดับสูงทำให้มีการปรับ dot plot ขึ้นนะคะ และก็คงยังดำเนินนโยบายการเงินแบบตึงตัวต่อไปนะคะ โดยการทำ คิว อี คิว ที นะคะ ที่จะลดสภาพคล่องออกจาก Treasury นะคะ โดยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมและเดือนหน้าทำ คิว ที ต่อเพื่อกดเงินเฟ้อ ทั้งนี้ค่ะ กรรมการเฟดค่ะ concern เรื่องของเงินเฟ้อค่อนข้างมากนะคะ ทำให้โอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ skip ไป จากเดือน สิบสอง ไปเป็นเดือนมกราคมแทนนะคะ ที่จะลดดอกเบี้ยที่หนึ่งครั้งค่ะ จาก Fed Watch นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจจะเป็นตัวบอกนะคะ ถึงแนวโน้มดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้านะคะ และตลาดก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของ Credit Tightening อยู่นะคะ ที่ผลกระทบยังไม่ได้ชัดเจน โดยจะกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การจ้างงาน แล้วก็เงินเฟ้อ ซึ่งต้องติดตามตัวเลขต่อไปจากนี้ค่ะ สำหรับการประชุมธนาคารกลางทุกครั้งค่ะ และจากถ้อยแถลงของโพเวลที่ mix นะคะ ทำให้ตลาดเนี่ย react แบบผสมผสานนะคะ เช่นกันค่ะ โดยหุ้นกลุ่ม tech ค่ะ ยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะคะ นำโดยกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ เช่นพวก Nvidia นะคะ ส่วนดอลลาร์แล้วก็bond yield ค่ะ มีการอ่อนค่าลงนะคะ ในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันค่ะ ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นระหว่างการประชุมนะคะ หลังจากที่คงดอกเบี้ยแต่จากสแตจาก stance ของเฟดนะคะ ที่ยืนยันว่าจะเดินหน้านโยบายตึงตัวต่อไปและมีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยได้ในการประชุมครั้งหน้านะคะทำให้ทองคำก็เลยปรับตัวลดลงนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ภาพของตลาดการเงินจากนี้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจ หากออกมาดีเนี่ยจะเป็นปัจจัยกดดันตลาด แต่ถ้าหาออกมาแล้วไม่ดีนะคะ หรือมีการบ่งชี้เรื่องของการชะลอตัว ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องของดอกเบี้ยที่มีการประกาศนะคะ ก็มีตัวเลข พี พี ไอ ที่ออกมาด้วยนะคะ ก็ออกมาหดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ โดย พี พี ไอ หดตัวลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ พี พี ไอ แล้วก็ Core พี พี ไอ ถ้าเทียบรายปีเนี่ยมีการชะลอตัวลงทั้งคู่เลยนะคะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าภาคการผลิตเนี่ยเข้าสู่การหดตัวนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ วันนี้จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sales นะคะ ซึ่งตลาดประเมินว่าจะชะลอตัวลงนะคะ จาก Purchasing Power ที่ชะลอตัวลงหลังจากที่อัตราการว่างงานสูงขึ้น ค่าจ้างมีการชะลอตัวลง แล้วก็ Labor Demand เนี่ยมีการชะลอตัวลงค่ะ และรวมถึงการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวดขึ้นสำหรับครัวเรือนและธุรกิจค่ะ ที่เริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะคะ และอาจจะเริ่มเห็นชัดเจนในต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ ราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวลดลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปีนี้หลังจากที่ อี ไอ เอ เนี่ยส่งสัญญาณ bearish ใน report นะคะว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อเพื่อกดเงินเฟ้อให้ถึงเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นปัจจัยกดให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วก็กดดันราคาน้ำมันค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยยืนที่ หกสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะปรับตัวลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสองสัปดาห์แล้วก็ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับเพิ่มขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ Brent เนี่ยลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะคะโดยสองสัปดาห์เนี่ยปรับตัวลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อวานนี้ค่ะปัจจัยที่กดดันก็มาจาก Stockpile ของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะแตะที่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งเก้า ล้านบาร์เรล ต่อวันนะคะก็เป็นการบ่งชี้ว่า demand ของสหรัฐในชะลอตัวลงท่ามกลาง Peak Summer Travel Period นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ ราคาน้ำมันค่ะตามที่ได้แจ้งไปนะคะก็ต้องบอกว่าราคาน้ำมันอาจจะถูกปรับตัวลดลงนะคะโดยไม่ได้สนว่า supply จะมากน้อยเพียงใดนะคะหากเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ recession ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวบวกนะคะโดยไฮไลท์สำคัญในวันนี้ก็คือเรื่องของการประชุม อี ซี บี นะคะที่คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบห้า <coughs> ขอโทษค่ะที่คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point นะคะมาที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย Implied Rate ค่ะบ่งชี้ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกสองครั้งจากนี้นะคะและดอกเบี้ยเป้าหมายอาจจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโดย ซี บี ไอ เนี่ยมีการบ่งชี้การผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะส่วน Core ซี บี ไอ ค่ะเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วนะคะทั้งนี้ค่ะค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ขอโทษค่ะค่าเงินยูโรแล้วก็พาวนะคะก็กลับมาแข็งค่าที่เทียบดอลลาร์นะคะรับข่าวการขึ้นดอกเบี้ยต่อของ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี ในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนอังกฤษค่ะเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะออกมาฟื้นตัวในเดือนเมษายนนะคะอยู่ที่ระดับ สอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ in line กับที่ตลาดคาดไว้แต่หากเทียบปลายปีแล้วเนี่ยถือว่า จี ดี พี ฟื้นตัวแรงนะคะก็หนีการเข้าสู่ technical recession นะคะมาที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Key driver หลักๆก็มา ที่ทำให้ จี ดี พี นะคะออกมา surprise ก็คือ retail sale ค่ะรวมถึงกลุ่ม ไอ ที food service แล้วก็ education นะคะในขณะที่ภาคอสังหา การก่อสร้างแล้วก็การผลิตกดดันเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลงค่ะและคาดการณ์เศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่จะกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับไตรมาสสี่ปี สองพันสิบเก้า หรือก่อนการระบาดนั่นเองค่ะ โดยหากเปรียบเทียบตั้งแต่ สี่ คิว สองพันสิบเก้า นะคะจนถึงไตรมาสหนึ่งปีนี้จะพบว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยยังคง laggard ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะโดยสหรัฐฟื้นตัวเร็วสุดที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยแคนาดา อิตาลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส ส่วนอังกฤษแล้วก็เยอรมันหดตัวลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อังกฤษเคยขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะและล่าสุดอังกฤษก็ถือว่าเป็นธนาคารกลางแรกที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะหลังจากที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นจาก supply bottleneck นะคะหรือว่า ตัวที่เป็นคอขวดนะคะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยเด้งขึ้นค่อนข้างแรงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการขึ้นดอกเบี้ยเป็นธนาคารกลางแรกเนี่ยไม่ได้หมายความว่า บี โอ อี จะลดดอกเบี้ยเป็นธนาคารแรกนะคะโดยเบลเล่ค่ะประธาน บี โอ อี เขาก็มองว่ายังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อในการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะเพื่อกดเงินเฟ้อแม้ว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวแล้วนะคะแต่คงยังห่างจากเป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ มากถึง สี่ เท่านะคะ เพราะปัจจุบัน ซี พี ไอ อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้การขึ้นดอกเบี้ยของ บี โอ อี อ่ะเป็นธนาคารกลางแรกที่ตั้งที่ขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็อาจจะต้องเดินหน้าขึ้นต่อนะคะ เพื่อ balance ระหว่างเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อค่ะ เป้าหมายอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งจากระดับปัจจุบันค่ะที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสสูงค่ะที่สัปดาห์หน้าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปอีก ยี่สิบห้า basis point ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในเอเชีย ผสมผสานนะคะ เช้านี้ก็รอตัวเลขการลด เอ็ม แอล เอฟ จากจีนนะคะ หรือลดอัตราเงินกู้ หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและค่าเงินหยวนค่ะ เริ่มเห็นการอ่อนค่าแต่พฤหัสที่ผ่านมาจากการลดดอกเบี้ย เงินฝากนะคะ ล่าสุดยืนที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ต่อดอลลาร์แล้วค่ะ ทั้งนี้การอ่อนค่าของเงินหยวนค่ะ ก็จะ relate กับ เอฟ เอ็กซ์ ในเอเชียรวมถึง bond yield ในเอเชียด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
A bit from, from the current level. Um, and I think it's